ไม่มี service charge เด็กต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรทานฟรีอาหารสั่งเป็นชิ้นๆยังไม่จบครับ คนที่ทานบุฟเฟ่ได้แบบนั้นไม่จบสำหรับคนมาทาน อาราคาร์ทฟรีข้าวฟรีซุปฟรีน้ำฟรีเครื่องดื่ม ขอบคุณมากๆครับผมขออนุญาตอัดคลิปนี้กราบขอบคุณลูกค้ามากๆนี่แหละครับผ่าน TikTok ผ่านโซเชียลมีเดียตัวนี้ครับเนี่ย ก็ผมจะดูคลิป ที่ร้านเรา ขายได้เพราะคุณลูกค้าช่วยกัน แชร์ต้องกราบขอบคุณมากๆครับ อ่ะหลักๆก็คือคลิปนี้สำหรับไฮโซซูชินะครับที่เป็นกระแสในโลกโซเชียลมีเดียคือคลิปนี้ครับ เนี่ยตัวนี้ อันนี้จะโจตียอดแชร์เลยนะครับตัวนี้ เนี่ยคลิปนี้ โจดูครั้งแรกนะครับ หกวัน หกพัน แชร์นั่นเลยมานี้แปดวันแล้วก็ได้ หกพันห้าร้อย ก็ทำให้ร้านไฮโซซูชิเรา ขายดีลูกค้าเยอะต้องกราบขอบคุณจริงๆนะครับกราบขอบคุณมากๆนะครับอันนี้สำหรับไฮโซซูชินะครับคุณลูกค้า และก็อีกคลิปนี้สำหรับอีกหนึ่งแบรนด์ อารุอิซูชิของเราแบรนด์นี้ครับผมตัวนี้ มียอดแชร์ถึง เจ็ดพัน แชร์ เจ็ดพัน กว่าแชร์บุฟเฟ่ที่อารุอิด้วยเราทำอาหารญี่ปุ่นทั้งหมด สามแบรนด์ตอนนี้รวมถึงเทนไซซูชิที่เอแบกบางนาอาหารญี่ปุ่นเพื่อชุมชนราคาชุมชนที่ผมทำคลิปนี้ต้องกราบขอบคุณลูกค้านะครับว่าเราขายดีเราขายได้พนักงานมีงานทำคอนเซปต์เรายืนหยัดยืนยันนะครับเป็นบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นราคาไม่แพงรวมถึงอาราคาร์ทนะครับเราก็ยังยืนหยัดคอนเซปต์เดิมนะครับไม่มี service charge มาทานบุฟเฟ่เด็กต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรทานฟรีนะครับอาหารสั่งเป็นชิ้นๆ ปลาข้าวก็น้อยใน บุฟเฟ่ของเรารวมถึงถ้ามาทานราคาที่ร้านเราก็ฟรีข้าวฟรีซุปฟรีน้ำฟรีเครื่องดื่มอย่างนี้นะครับหลากหลายวาไรตี้ไฮโซซูชิอารุยซูชิเราต้องบอกว่าต้องกราบขอบคุณลูกค้านะครับถ้าลูกค้าไม่ช่วยกรุณาช่วยแชร์เราเราก็คงไม่รอดเหมือนกันเพราะอาหารไม่ว่าคุณจะ ตั้งใจปรารถนาดีถ้าการสื่อสารไม่ถึงลูกค้าเราก็คงเดินหน้าไม่ได้กราบขอบคุณลูกค้านะครับเราจะตั้งใจทำบุฟเฟ่ให้ดีอาราคาร์ทให้ดีราคาตรงไปตรงมากับคุณลูกค้าแบบนี้นะครับทางผมเชฟซาโจพันล้านผู้บริหารแบรนด์ไฮโซซูชิอารุอิซูชิรวมถึงเทนไซซูชิที่ซอยเอแบกบางนาเพิ่งเปิดใหม่เป็นอาราคาร์ทกราบขอบคุณนะครับกราบขอบคุณมากๆนะครับคุณลูกค้ากราบขอบคุณมากๆนะครับที่ช่วยแชร์ช่วยกรุณาแวะมาทานที่ร้านให้ขอบคุณมากๆครับผม